โคมล้านนา งานหัตถกรรมของชาวล้านนาที่ยังคงอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน โคมสะท้อนถึงการสืบสานประเพณี ความเชื่อของชาวไทยและชาวล้านนา และสะท้อนถึงความรักของผู้ทำโคม อย่างครูพลเทพบุญหมื่น ครูช่างศิลปหัตถกรรมจากสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย ที่ใช้ภูมิความรู้ในการทำโคมด้วยความประณีต งดงาม และยังดำรงอยู่พร้อมกับความเชื่อที่ว่า หากได้มีการจุดโคมแขวน หรือมีการบูชาประทีปโคม ก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะแสงไฟที่จุด เปรียบดังแสงสว่างในการดำเนินชีวิต
กว่าจะมาเป็นโคมสักใบหนึ่งเนี่ยนะครับต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ใช้รูปแบบในการทำนะครับวัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นวัสดุธรรมชาติอย่างเช่นไม้นะครับการจักไม้จักตอกนะครับมาขึ้นโครงนะครับทำเป็นรูปทรงลักษณะต่างๆนะครับของโคมที่เราจะทำนะครับอย่างเช่นโคมแปดเหลี่ยมเนี่ยนะครับแล้วก็เหลาตอกขึ้นโครงประสานด้วยกาวลาเทคเนี่ยนะฮะแล้วก็นำไปตากแดดนะครับประมาณสักครึ่งวันเนี่ยนะครับถ้าได้โครงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยก็เราจะใช้วัสดุในการปาดติดอย่างเช่นผ้าหรือว่ากระดาษเสร็จแล้วก็ตกแต่งนะครับเพื่อความสวยงามก็จะมีการติดกระดาษทองนะครับแล้วก็ตัดลวดลายในการปาดติดเพื่อตกแต่งตัวโคมเนี่ยให้สวยงามมากยิ่งขึ้นมีการตัดหางนะครับในรูปแบบลักษณะต่างๆก็จะได้โคม1ใบนะฮะ ในช่วงเทศกาลยี่เป็งหรือว่าลอยกระทงเนี่ยนะครับเราก็จะใช้บูชานะครับตัวนักษัตรนะครับหรืออาจจะในเรื่องราวเกี่ยวกับของเทศมหาชาติก็คือพระเวสสันดรเนี่ยนะฮะครับอันนี้เราจะใช้โคมผัดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ในช่วงเทศกาลยี่เป็งนะครับฟังเทศมหาชาตินะครับ ก็จะมีอยู่ที่ความคิดของคนตัดนะครับเราจะเริ่มจากลายที่ง่ายไปก่อนนะครับเข้าสู่ลายที่ค่อนข้างจะยากมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นความชำนาญหรือว่าความยากความง่ายเนี่ยก็จะเกิดที่ ช่างหรือว่าสลานะครับที่ตัดมานานแค่ไหนนะครับก็จะทำให้ลวดลายที่เราได้นะครับสวยงามหรือว่าไม่สวยนะครับก็อยู่ที่ไอเดียหรือว่าความคิดของช่างเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าตัดขาดไปนิดเดียวนะครับลวดลายต่างๆเนี่ยก็จะไม่เสมอแล้วก็ มีความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน มันอยู่ที่คุณค่าของจิตใจนะครับของความศรัทธาครับผม ที่อยู่ควบคู่กับของสังคมล้านนามาโดยตลอดนะครับมีความสำคัญตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันมีการพัฒนาเรื่อยๆมานะครับจนให้เข้ากับยุคสมัยของปัจจุบันนี้นะครับ เป็นสื่อกลางนะครับในการที่จะนำเอาความรู้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะครับให้ประจักษ์แก่สายตาของคนในโลกได้รับรู้นะครับว่าของคนไทยเราเนี่ยนะครับก็มีดี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเป็นอย่างยิ่งก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ฝากไว้กับคนรุ่นหลังนะครับที่จะสนใจนะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับโคมของคนล้านนานะครับไว้ให้ยั่งยืนนะครับเท่าที่จะเป็นได้นะครับและที่นี่ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่พร้อมนะครับที่จะให้ความรู้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับโคมเนี่ยสนใจเข้ามาศึกษามาเรียนรู้ได้นะครับ